ท่านแก้วลันดอนจันทปานีเจ้าเมือง่าเขตทางเป็นหองประธานจัดงานบุญนมัส,สการปรทาสีโคตบงประจำปีสองปศวิศได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน,นเกี่ยวกับการทางหากาเกี่ยมงานบุญนมัส,สการปรทาสีโคตบงประจำปี 8, ปสองปศวิศนี้เมนจะได้จัดตามฮิตโคงประเพณีเนื่องจากว่าปัจจุบันสภาบ้านเมืองยังอยู่ในส่วนเฝ้าระวงังต่อการแพร่ระบาดของพญาติโควิดสิบเก้า และปฏิบัติตามเจกการของหองว่าการสำรกกรนักงานนายกรัธมนตรีด้วย็ินดีให้จัดงานบุญตามฮิตของประเพณีแต่ให้จัดเบบกระทัดหัดบุญจิตใจประหยัดมทดาทัยาบโให้มีการวางสแสดงสินค้าบโให้มีการขายเครื่องดื่มมึนเมาและอื่นๆพร้อมกันนั้นตรงหับประกันมาตรการป้องกันการติดเสื้อพยาธิโควิด1ิ 19, ตามคณะสภกิจบางออก ด้านขันกาเกี่ยมพ่วงผมด้วยเฉพาะพื้นฐานโครงล่างภายในขอบเขตบริเวณวัดฐานเชาเมืองท่าเกยังได้กล่าวตื่มอีกว่าลัะนั้นในเนี่ยปัจจุบันอยู่ในคงเขตบริเวณพระธาตุดินบริเวณวัดพระธาตุสีโคตตะบองำอำนาจการปกครองขันแขวงขันเมืองพองเขาก็ได้มีการประสานสมทบนะครับหลายภาคส่วนเนาะบอกว่าเป็นบริษัทเป็น ห้างห้านกาจะตั้งทุกภาคส่วนตลอดหอดประซุนนั่นแหละลก็ได้มีการอุลณะบริเวณพระธาตุนั้นตื้มบีเพืเพื่อ่าเห็นให้มันมีความสะอาดสวยงามตื้มและมีการตกแต่งเนาะก็เดี๋ยวนี้พระเ่อก็ได้เอาเขาบวนการของสาวนุ่มในทั่วเมืองของพระเ่านี่แหละน,น้ำใหม่ตกแต่งในเดือนประธานุนั้นเดือนสิบเม็อันใดที่วันหกวันขื้อมันตามในพวกเ่าก็ได้ปรับได้ปุ๋ง คืนใหม่ก็สรแหละบริเวณธาุทัน,นก็แม่นได้ห้าสีคืนใหม่ให้มีความสวยงามหนึ่ถาก็ได้ทาก็ได้ตกแต่งใหม่สีหนี่ก็มีความสวยงามขึ้นตื้มเนาะสะอาดสะอางขึ้นนั่นแหละมาซะถ้าไอ้น้องไปเห็นก็นสีมีเปลีป่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ส่วนกิจกรรมละเอียดของการจัดงานบุญเมนในระหว่างวันที่ส6-5หาวันที่ส8บกราคักรปี2อง1นี้ ซึ่งในวันที 6, ่2 6กงกับมือขื่น13คำจะได้กะเขียมตบเต่งกองบุญตามประเพณีศาส,สนาวันที่2 7ขื้น14คำเลิมแต่เวลา13โมงแม่นก้าเขียมแห่พระสัต์เพึงจากห้องวาการเมืองทาเคกลงหาประธานเมืองเก่าและในวันที่18ขึ้น1 5คำแม่นจะได้ตักบาตรถาวายสังฆทานอยู่หอพญาศีโคลนอกจากเวียกงานทางพุทธศาสนาแล้ว ภายในงานยังได้มีกิจกรรมแข่งขันกีฬาสิ่งกองแต้กองจริงและกีฬาอื่นๆจำนวนหนึ่งและยามคําคืนของวันทิศเจดก็มีการขับลำมหาไซพิเศษปีนี้เมนจะได้มีขบวนกองพาปา่าจากศูนย์กลางคณะฮับปิโซบและดมทืนเพื่อนำสายเข้าในการก่อสร้างอนุสาวรีย์พระเจ้าไซสิทธาดังนั้นจึงขอเซิญชวนบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ปะสะสัชาชนลาวบรรดาเผาห่วเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาและขอเฮีย้องมายัางพอแม่ปรปชาชนรวมถึงผู้ที่จะเข้ามาห่วมในงานบุญให้เป็นเจ้าการในการป้องกันตัวเองปฏิบัติตามมาตรการป้องกันพญาธิควบิสิบเกาใส่ผ้าพิษปากและเป็นเจ้าการปกปักรักษาความสงบความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อให้ประกรันการดําเนินงานบุญประเภทนี้ในครั้งนี้ให้มีผลสําสเร็จอย่างจบงาม นักข่าววิทยุเป็นขมวลรายงาน